โอ้โห ตุ้มนุ้ยตุ้ยนุ้ยเลย สองหนุ่ม สองหนุ่มเด็กวัด <laughs> สองหนุ่มเด็กวัดเล่นกันตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเลย ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย <laughs> เล่นกันเล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่ เอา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  มีความสุขกันดี สองพี่น้อง <laughs> มีเจ้าสุนัขคู่นี้อยู่วัดที่วัดเป็นเด็กวัด เด็กวัดสวนหอม เด็กวัดสวนหอมกินดีอยู่ดีอ้วนตุ้ยเลย <laughs> อ้วนตุ้ยเลย เอารักกันดี เอาเอา ทำอะไรกัน ขบกันเจ็บไหมนะลูก เจ็บไหม เจ็บปาก เจ็บปาก อ้าวอ้าวอ้าว ทำไมอะ เจ็บปากแล้ว เอาเร็ว ปล่อย ปล่อย ปล่อยกันนะ โอ้ เจ็บปากแล้ว เอาเลย ปล่อยเลย เออ กัดกันเจ็บเลย เล่นกันแรงมาก เล่นแรงหรือเปล่า เล่นแรงหรือเปล่า เล่นกันแรงนี่นะ เล่นกันแรงนี่นะ กินข้าวหรือยังลูก กินข้าวหรือยัง กินข้าวไหม <laughs> เล่นกัน หลวงปู่มีอาหารติดมาด้วย ให้กิน กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย <laughs> โอ้โห ไม่ค่อยได้กินอาหารเม็ดเลยลูก ไม่ค่อยได้กินอาหารเม็ด กินใหญ่เลย กรุบกรับ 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 กินดีๆลูก คว่ำหกหมดแล้ว กินดีๆ คว่ำหกหมดแล้ว โอ้ อยู่ตรงนี้นะ กินตรงนี้ <laughs> เด็กวัด เด็กวัด ปกติก็จะกินข้าวก้นบาตรเนาะ วันนี้กินอาหารที่หลวงปู่ติดมาให้ด้วย กินกันใหญ่เลย กินข้าวก้นบาตรอ้วนเลยนะลูก ข้าวก้นบาตรอ้วน วันนี้กินอาหารเม็ด <laughs> กินอาหารเม็ดหลวงปู่ติดมาด้วย เอา <laughs> กินหมด กินหมด ทำหกแล้วเธอน่ะ กินแย่งกัน กินไปด้วยเล่นไปด้วยแย่งกัน <laughs> หกหมดเลยครับ หกหมดเลย หกหมดเลย กินหมดแล้ว กินหมดแล้วไม่อิ่มเหรอ กินหมดแล้วไม่อิ่ม <laughs> มาเล่นต่อ มาเล่นต่อ ไม่เอาละ เปื้อนตัวเปื้อน เปื้อนขึ้นหลวงปู่ไม่ได้ ดู เกา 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 เป็นโรคผิวหนังหรือเปล่าลูก โรคผิวหนังหรือเปล่า เออ เอาแล้ว ติดหลวงปู่แล้วทีนี้ ติดหลวงปู่แล้ว ติดหลวงปู่แล้ว <laughs> ไม่เอา ตัวเองตัวใหญ่เปื้อนด้วย <laughs> เออ อ้วนด้วย เล่นกับหลวงปู่แล้วครับ ครับ วันนี้หลวงปู่ก็ตื่นเช้ามาเล่นกับหมาเช้าๆ เมื่อคืนนอนที่นี่ครับ นอนพักแรมอยู่ที่นี่นะ มีสุนัขสองตัวอยู่ที่นี่เป็นเด็กวัด ตื่นมาก็เล่นด้วยกัน <laughs> เขาก็เล่นตามภาษาเขาแล้วนะ พอดีเจอหลวงปู่ หลวงปู่ก็ โอ๊ย โอ๊ย หลวงปู่ก็ชอบหมาอยู่แล้ว ครับ ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มี ความรักความเมตตาต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ แม้ว่าหลวงปู่จะมาภารกิจด้านนอก ไม่ได้อยู่กับเหมียวที่วัดผงชัย ก็เฝ้ารอติดตามกันอยู่ หลวงปู่ก็ให้นันทยานเนาะนันทยานทำคลิปให้ดูกันเนาะ อาจจะได้ดูวันละคลิป หรือมากกว่านั้นแล้วแต่พี่นันทยานว่าจะทำกี่คลิปเนาะ ขออนุโมทนาสาธุสำหรับ การจาริกหลวงปู่นั้นก็ยังมีไปเรื่อยๆเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละที่แต่ละอำเภอจังหวัด เราคอยติดตามดูว่าวันนี้ไปไหนอีก ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลที่ทุกคนท่าน ได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่น้องสัตว์ทั้งหลาย มีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุอายุวัณโณสุขังพลังจ้า